สวัสดีครับ บอยวิถีสารคามครับ FC โตโต้เวียงจันทน์ มื้อนี้ มีเมนูใหม่นะครับเป็นเมนูที่ อาจจะคนมองข้ามว่ามันราคาถูกนะ เมนูของดีราคาถูกนะครับมื้อนี้ อาจจะมาเบิ่งกันนะครับของดีราคาถูกมันคืออะไร มันก็คือ ขี้หาด <laughs> ขี้หาดหมูนะครับ ขี้หาดหมู นี่ ขี้หาดหมูครับตอนนี้ตรงนี้ มันจะเป็นคือเสือห้องไห้หมูนั่นเอง แต่นี่เป็นขี้หาดหมูนะครับข้อเอื่นข้อเนื้อสันข้อนะครับข้อหมูย่างนี่แหละอันนี้แหละเข้าไปย่าง แล้วก็ เอาอีเต้าหู้มาใส่ ขี้หาดเฮาก็สิเฮ็ดนำ ก็สิมี ปอดหมู นี่ ง่ายเลยพี่น้องง่ายเลย ปอดหมู หัวใจติดมาพร้อมอู้เลือด อันนี้ชุดใน50 บาทนะครับชุดใน50 บาทได้นี่ นี่ ส่วนมากที่มีแต่คนต้มนะครับ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ด ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดปอดหมูปอดผัดเผ็ดนะครับว่ามันสิแซ่บบ่ มีแต่คนเอาไปต้มนะครับมันจั่งใดบ่ปอดบ่ค่อยมีคนมักกินนะครับเพราะว่ามัน บ่แม่นเนื้อนะครับผู้ลางคนก็มักแต่ว่ามันราคาถูกสิเฮ็ดเบิ่ง ว่า ของดีราคาถูกมันเป็นยังไงมันได้แซ่บบ่เด้อ นี่ชุดนี่เมดนี่50 บาท นี่ทั้งหัวใจทั้งปอดนะครับ เดี๋ยวเราสิมาลองเบิ่ง เอาเป็นจั่งใดของดีราคาถูกนะครับ ครับวันนี้เราก็มาหั่นก่อนนะครับ หั่นก่อน หั่น
พัฒนาเพื่อชุมชนสมพรแดงกนกเบอร์9หรือจอดเบอร์9เป็นสสของเราเลือกเบอร์9 สมพรแดงกนกเบอร์ 9เลือกสมพรแดงกนกเบอร์9เป็นสส
โอ้ผู้แทนมาหาเสียงหลายมัน ผู้แทน เลือกตั้งนะครับช่วง
ของเราเพื่อการพัฒนาอย่างแท้จริง
อันนี้ออกก่อนนะครับหัวใจกับหลอดลมหลอดหนังมันเป็นกระดูกอ่อนกึบๆดี ปอด เป็นหั่น นะ ตอนหมักไงเลยครับ ยากจักหน่อย เราก็จะหั่นเป็นชิ้นน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะทำไป หั่นนะครับพี่น้องบัดนี้หั่น ตอนน้อยๆ นี่ ยังไงครับปอดหมูครับ รสชาติเป็นยังไงเนี่ยผัดเผ็ดปอดหมูเนี่ย ของดีราคาถูก เห็นไหม น้อยๆครับ ตลาดหนองแปน กาฬสินธุ์นะครับ หั่นไปเรื่อยๆ ตอนหน่อยๆนะครับอย่าเอาตอนใหญ่ นี่ หัวใจกับหลอดลมเดี๋ยวเราเอาหลอดลมใส่น้ำนะครับให้มันได้ยำกึดๆนะครับ หัวใจ นี่หลอดลมหลอดลมนี่เป็นกระดูกอ่อนนะครับยำดีกุดกุดกึดดี ครับ เอาที่ใส่น้ำนะครับ สำหรับคนที่ยำได้นะครับถึงจะรู้จักว่ามันแสบอ่ะ นี่ ซ้ำปลาหมึกนะครับ กวนปอดเขาเอิ้นกวนปอด เอาตัวนี้ หลอดลม มาได้พี่น้อง จัดเมนูกันมานี่แซ่บแท้ กวนปอด เดี๋ยวเราสิหั่นก่อนนะครับให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราจะกลับมาเบิ่งกัน ครับพอหั่นแล้วเราก็มาล้างนะครับ ล้างดีๆล้างสะอาดสะอาดนะครับ ล้างดีๆ ครับ ร้อนนะครับ โอเค นี่ อันนี้ขี้หัดนะครับขี้หัด เสือห้องไห้หมูนั่นเองนะครับเอากะสิ จุแจวลองเบิ่งนะครับว่ามันสิมันแสบบ่คือจังเสือห้องไห้นะครับ เดี๋ยวเราจะหั่นจุแจวกัน นี่ จุแจวจุแจว เอาหมองมันๆเนี่ยครับมันจะเป็นเสือร้องไห้หมู เดี๋ยวพี่น้อง แซ่บมึงนะ นี่มองนี่มันนี่ นี่ขาวๆนี่นะครับนี่ขาวๆนี่นะ แซ่บ จุจุ ที่มีหนังติดน้ำนะครับเอาหนังออก มีหนังติดมันหยาบเลยครับ นี่ หน่อย หั่น สดๆเลยครับ แซ่บเลยพี่น้องเลย สดเลย เก่าว่าสิเฮ็ดเลือดแปลงนะ แต่ว่าเลือดเข้มเขาเจ้า เอาไปคั่นแล้วเฮ็ดเลือดแปลงบ่ได้นะครับ เดี๋ยวไปกิน เสือร้องไห้หมูสักหน่อยนะครับชิมดู ผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับก็ลองดู ลองนะรสชาติบ่ต้องห่วง เดี๋ยวเราจะเผ็ดเจียวนะครับเดี๋ยวเราจะเผ็ดเจียวมา เอาบาดพี่น้อง ขี้หาดนะครับเสือฮ้องไห้หมู อันนี้ก็ใส่ ใบอมใบเนียมใส่ลงไปแล้ว แสงสวม ใส่ก่อนจะเปียกกันนะ
ถ้าพี่มันอันเล็กด้วยไง โอ้กินเถอะถ้ามันเหลือก็เอามาแค่นั้นแหละ
เอาทีมเขาเองนี่ ด้วย กรอกกระดาษด้วย แซ่บเลย เดี๋ยวไห่หมู นะ ได้ มัน มันเยอะ ได้ เอาไป เอา ไป ยอด มีไฟจุเสือร้องไห้ไหมว่า มันเรือ อันนี้ หวานมันเดี๋ยวฮะ จะเด็ดน้ำละ แล้วจะผัดเผ็ด แซ่บแท้ลองเบิ่งนี่ต้มกับต้มผัดเป็นเผ็ดเหมือนกันนะมันเป็นยังไงเด้อเป็นน้องเด้อ แซ่บเหมือนกันเลยมัน เดี๋ยวตอนกันนะ เอาทาไป ข้อหาดนะ เสือฮ้องไห้หมูนะ มัน ได้ เผ็ดหน่อยจังหน่อย ข้าวเปล่า เผ็ด เต้าหู้มาเบิ่งน้ำ เอาตำเครื่องก่อนนะครับนะ เครื่องก่อนเด้อ เครื่องเราก็จะมี เทียมกระเทียม บักพริกบักเผ็ด เกลือ ลงไป เลย พริกเข้าไป นี่ นะ ยังไง ยัง นะ สับไปจะเป็นยังเอาไปต่อพริกเข้าไป อัน คือ เผ็ดๆจังหน่อยพี่น้องจังแซ่บ บ่เผ็ดบ่แซ่บปานใดตัว เผ็ดจักหน่อย แต่มันเป็นพริกแกงเลย เอ๊ะ ไปเข้าไป เฮ้ยจึ๊บ เทียม เทียมพี่น้องเทียม นี่ แกะจักหน่อยพี่น้อง หัวมันแข็ง ไป นี่ แกะจักหน่อย ปาดมันออกจักหน่อยนะ เดี๋ยวไป ทุบก้อนก็ได้ ยังตำไง ถ้าบ่ทุบก้อนตำฟองออกโคก เดี๋ยวยังนั้นเราก็เฮ็ดแจ่วอีกครับ ไปนี่ แจ่วข้าว กระเทียมนี่ใส่หลายๆโลด เป็นยา เบาหวานความดัน เอา น้ำใบเนียมเฮา ไปอีก อ่ะ ของแท้พี่น้อง อ่ะ ออเดิร์ฟ <laughs> พี่หัดออเดิร์ฟ ตำกันเครื่องกันเด้อพี่น้อง ครับตอนนี้เราก็ มันลงแล้วนะครับ นี่ มันลงพี่น้อง แซ่บมัน พริก เตรียมเขาตำไว้เรียบร้อย เขาก็สิใส่ ผัก ลงไป ลงไป ใส่ลงไป โอเค เดี๋ยวให้มันหอมนะ นี่ หอม นั่น หอมได้ทีแล้วเราก็ ใส่ปอดลงไป นี่วัตถุดิบเรา จึ๊บ ใส่ลงไป แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆจวด แซ่บพี่น้องบัดนี้เร่งไฟหน่อย ฝนมันคือจังสิตกนี่ล่ะ สารคามมื้อนี้ วีวี ท้องฟ้า ใส่ลงไป ผัดพี่น้อง มันจังสิ แซ่บๆกันนี่ แบบนี้ มันหอย ขาดบ่ได้ใส่เข้าไป
เอ๊ะ
ซอส สักหน่อย ดี น้ำตาลจักหน่อย ตาหนึ่งหน่อยเด้อ เจึบนี่ ใส่จักหน่อย หวานติดดินจักหน่อยต้องพอเข้มเพราะว่าเขาใส่เกลือหลายแล้ว นะ ผัดพี่น้อง เข้ากัน โอ้หอมเว้ย ของดีราคาถูกครับ มูลค่า50 บาทนะครับกินได้เป็นอาทิตย์พอแล้วนี่ ใส่แค่เศษ1 ส่วน 10 <laughs> นี่ หวานกับหัวใจยังได้ว่า50 บาทนะครับพี่น้องเด้อ เอากระถางมันสุกก่อนนะครับเนาะ เอาไปจังสิ ใส่ ใบกะเพราลงไปนะครับ เดี๋ยว ใบกะเพราห่ออยู่ใส่เดี๋ยวเราไปเก็บใบกะเพราก่อนนะครับ แล้วจะมาเฮ็ดแจ่วพี่น้อง แจ่ว เฮ็ดแจ่วเพื่อจะกินกับข้าวนะครับ แจ่วพริกสดได้พี่น้องเด้อ ยังมีแซ่บ พริกขาวพริกเคี่ยนแซ่บ เลือกเลยหั่นหั่นหั่นดีๆกินกับข้าวเจ้านี่ได้การพี่น้องนี่บักพริกนี่สุดยอด เป็นยา แก้หวัดแก้ไข้แก้ฮอดโควิด นี่ แซ่บพี่น้องนี่เฮาแซ่บคือกันคือเก่านี่แหละ โตโต้ไอ้โตโต้เวียงจันทน์เวียงใดน่ะมา บ่ไล่มาละเทศเล่ามักหลาย มีเงินนี่ไปเล่นน้ำอยู่ดอกเด้อตรงนี้โควิดไปยาก เนี่ยพี่น้อง หั่นเลย ไม่ต้องไปหั่นทีละหน่อยหรอกเสียเวลาจับเลี้ยงกันมาสิ เลย นี่ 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 นะ อันเทีเดียวได้เลยถ้วย วัดนะ นี่ เทียมบาดเลย นี่ยาเสกอันดี เป็นลมมีแห้ง ขี้แข็งโดย ตบเจ๊ ออกปั๊บ มันใส่เลย นี่ เอ๊บนี่ไอ้ แจ่วพริกสดกระเทียมแซ่บพี่น้อง กับข้าวเจ้านี่หม้อพญาเลยพญาเลยบัดนี้ นี่ พญา เอา หลายเลย บ่ทุบก่อนบ่ออกมันเปลือกมัน นี่ใส่เข้าไปเอ๊ะ ได้ นั่น เอา จักมันยังละโทรศัพท์ไปมันนะมันยังมันยังไปทั่ว <laughs> ยังขึ้นไปทั่วดีเลยเนี่ย เอา นี่น้องไปแล้วไอ้ยะมันน้ำปลาใส่ จ้ะ ไก่สุกแล้ว เอา ได้จานแล้วละบาดนี้ อันนี้เฮานี่ ใส่กะเพราขี้หูด นี่มาแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลย ปั๊บ ไปที่จังบ้านชุมเมืองเขาแล้วล่ะ ไป ครับโอ้หอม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  หอมครับพี่น้องหอมครับ หอมขี้หูดหอมขี้หูด ใบเพราเด้อ เอา ปิดแก๊สบาดนี่ ปั๊บ มันว่าเราจะใส่ฟืนกัน นี่ใส่แก๊สสักก่อนฝนที่ตกนะ เราตักใส่จาน ชุบ แซ่บแท้ แซ่บแซ่บ เอากัน จงไว้ถ่ายเล็กน้อย เอาไปเอา ครับเสร็จแล้วบัดนี้ เสร็จแล้วนะครับ นี่แจ่วเฮา นี่แจ่ว พริกสดกระเทียมนะครับ นี่ ปอดหมู ผัดเผ็ด เอาซิมเบิ้งพี่น้องบัดนี้ข้าวเจ้าฮ้อนบ้าพญาเลย ข้าวเจ้าฮ้อน นั่งจังดาดฟ้าเฮือนนี่แหละ บรรยากาศดีอยู่ นี่สมบรรยากาศวะ บรรยากาศท้องทุ่งนะเอ้ยบ่มันท้องทุ่งเลยในเมืองนะครับในเมืองได้เนี่ย สารคามนะครับซอย29นะ นี่ กินข้าวเฮานะ นี่ละ เย็นดี ซอยบาทเนี่ย มันกันนะพี่น้องชิมมันกันเด้อ แปลกดีว่ะ ได้เลย มันกรอบๆดีอ่ะ ปอดหมูมันก็จะมันมีกระดูกอ่อนอยู่ข้างใน ยำกรอบกรึบกรึบ ไปบ้างมันต้มเนาะ ต้มจำจำเปื่อยละ นี่ พริกสดกระเทียม อ่ะ ไป ข้าวเจ้า นี่ข้าวเจ้าแล้วพี่น้องนะ มันกินซีนหมูเลยป่ะ ซีนหมูแพงเลยเนี่ย บาท70ป่ะโอ้น้อง อันนี้50 บาท เหลือเป็นเปะเต็มตู้เย็น มาได้มาได้พี่น้องมาได้ครับ เดี๋ยว เจ้าพริกกระเทียม บำรุงร่างกาย เดี๋ยวไป ได้ลม ลมก็เย็นดีคือฝนตกเนาะ ขึ้นมาแล้ว ป่าขึ้นมาแล้ว พยานจะโทรศัพท์ก็ตกตัวแตกเลย <laughs> เอาไป ได้ ครับ มากับเฮาดีดีของรถมาแทรกคันหนึ่งขี่ผ่าน จำได้ เอาวันมือก็ได้ ครับ ยำกับค่อยดี ว่าบางสื่อศีลมาแล้วบ้าง จับกว่า งานแล้วเป็นไงจับ ได้อารมณ์ เป็นที่ ถือเรียกซะก่อน จังสิไป หาเล่น เกิดเล่าแล้ว อารมณ์ ครับ พริกน้ำปลา ปลายั่วๆ ยำนุ่มดีอ้อยดีแซ่บ ได้ ปอดหมู แล้วหมูรุ่นเขาต้องลองย่างลองเบิ่ง แต่ย่างมันเขาทาอยู่เลยผมว่า เพราะมันเป็นกรอบๆไหม กรอบๆคือจังกระดูกอ่อนอยู่ในเต็มมันเลยไหม ที่จังอยู่ทางในมันมีแต่กระดูกอ่อนเลยเด้ เนาะ ยำเป็นกรุบๆเลยเนาะ โอ้ยกินเบิดมือ ครับ อารมณ์ เอา ไปแล้วไปน้อง ไปขออนุญาตปิดคลิปฝนติดตกละ